ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุงสีสายผูกด้วยเชือกจูงควาย เอ็นกายแล้วสิ้นลำเค็ญ ไม่ต้องสนใจมาดัดนิสัยข้าหรอกบานเย็นข้ามันลูกทุ่งเองก็คงเห็น
ให้มันได้ยินเสียง
ได้ยินอยู่แล้ว เพราะเรามันเท่
แจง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 โอ้โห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 บางบางตัวบางบาง มันทำไมมันทำไมมันทำไมดำดำ โอ้ยตายตายเออ
เนี่ยเสียงเสียงพ่นไฟอ่ะ มันมีตัวกำลังแอบมาฟาร์มมอนบ้านเราอะไปเอามันดิ อีไอไอ โอ้ยมันมีสองตัวมันมีสองตัว มันมีสองตัว มันมีสองตัวมันมีสองตัว เอาเวลมา ใครว่าใครว่าอย่าสู้โอ้ยโอ้ โอ้ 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 ตีตีโอ้ยโต๊ดไอ้โต๊ดไอ้โต๊ดไอ้โต๊ด ไอ้โต๊ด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 กากกากกระเทยกาก กาก กระเทยกากกาก กากหมดอะกากหมดอะ
เอานี่ดิ
กากหมดอะแถวเนี้ยกากหมดอะสู้ไม่ได้สักตัวกากหมด กระจอกไอ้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 กระจอก ไอ้กระจอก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  มาดิดิสดอนตัวบวมแล้วโอ้โอ้โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ โอ้อย่ามาหยอดบ้านพี่ตูด ตูด ตูดตูดไอ้ดอไม้ไอ้ดอไม้ ไอ้ตูดดูโอ้ยกากกากอืม อืมมากันให้หมดดิไอ้ติ๊กก็เข้ามาก็ได้หมดดิเข้ามาเข้ามา เข้ามาดิเข้ามาดิ เข้ามาดิพ่นพ่นพ่นพิษเลย มาดิโอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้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  ทำไมโทรศัพท์บีบแต่ทำไมโทรศัพท์บีบแต่ โอ้ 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 โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ไอ้กากไอ้กากไอ้กากโอ้ ไอ้กาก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 โอ้ มาโอ้
สามสิบแปดดอกต่อยต่อยต่อย
โอ้ โอ้ โอ้เอาเฮ้ย บ้านคอบ้านคอ บ้านคอบ้านคอมา เอา กลับมา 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 โอ้ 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 ช่วยด้วย ช่วยทีใครก็ได้ช่วยหนูด้วยหนูกินกล้วยอยู่บนหลังคาโอ้ โอ้ ตัวข้าอย่าแล้วไอ้ดูไอ้ดูมันไอ้ตุ๊ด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 ไอ้ตุ๊ดไอ้ตุ๊ดไอ้ตุ๊ดตุ๊ดโอ้โอ้ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ดูมันว่าจุดตุ๊ด ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
โอ้ นกผี